คัตเตอร์จาก Stanley นะครับ Snap off blade ที่มีระบบหักใบอยู่ในด้ามเลย ไม่ได้ต้องหักตรงท้ายนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ผมยืมมารีวิวจากคุณแอชนะครับ ลิงก์ราคาสเปค ถ้ามีจะให้ไว้ใต้คลิปจะซื้อกดไปซื้อกันเอง ผมมารีวิวให้ดู อุปกรณ์ตัวนี้เป็นมีดคัตเตอร์หรือ Snap off blade นะ มีดคัตเตอร์หักใบได้ขนาด สิบแปด มม นะครับ ซึ่งทำงานด้วยระบบการหักใบด้วยการใช้บริเวณโครงสร้างตรงกลางเนี่ยในการเบี่ยงเพื่อหักนะครับ ผมจะลองขยับกลไกให้ดูนะครับ แบบนี้มันจะมีลูกศรชี้ข้างบนนะครับ แล้วมีจุดชี้ตรงนี้นะครับ ถ้าจับแบบนี้ อันนี้คือดันใบมีดเก็บให้ดูก่อนนะครับ แล้วดันแบบนี้ มันก็จะเป็นตัวเบี่ยงมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการหักใบแป๊กนะครับ ตามนี้เลย อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ตัวโครงสร้างด้ามของเจ้าตัวนี้สีเหลืองเนี่ยจะเป็นวัสดุประเภทพลาสติกนะครับ น่าจะเป็น เอ บี เอส หรือเป็น Glass Filled Nylon ซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างทนทานจับกระชับ ผิวของตัวด้ามเนี่ยจะเป็นแบบผิวทรายนะครับ ก็จะกันลื่นเป็นตัว แล้วก็จะมี mark Stanley ลูกศรชี้ลายกันลื่น ด้านล่างก็จะมีลายกันลื่น หุ้มยางเนี่ยหุ้มเฉพาะด้านบนที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับฮาร์ดแวร์ ส่วนด้านหน้าก็จะมีพื้นที่วางพักนิ้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ compact slim กว่าตัวก่อนหน้านี้ที่เพิ่งรีวิวไปนะครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นกลไกการหัก ซึ่งจะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ลิ้นด้านในก็จะเป็นสเตนเลสพร้อมกับโครงสร้างที่มีกลไกฮาร์ดแวร์ข้างในเป็นแบบพลาสติกสีดำนะครับ ท้ายก็ไม่มี lanyard ไม่มีอะไรตามนี้นะครับ นี่ Made in China คราวนี้การ service เปลี่ยนใบนะครับ ก็คือพี่ๆต้องกดปุ่มนี้ลงให้สุด แล้วก็ดึงปุ่มถอยหลังให้สุดนะครับ แล้วดึงออกมานะครับ พี่ก็จะเจอกับช่องเก็บใบมีดนะครับ แบบนี้ก็เป็นใบ Stanley เองนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถจะดันตัวโครงสร้างใบนะครับ กลับเข้าไป ไม่มีสแตนเลสอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวราคาประหยัดนะ แล้วก็จะมีช่องด้านหน้าเป็นเหมือนจะเป็นช่องอสำหรับหักใบข้างหน้านิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมไม่รู้เนาะ โอเค ใส่กลับเข้าไปก็วางใบมีดกลับเข้าไป แล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับ ก็สามารถจะนำตัวกลไกฮาร์ดแวร์ที่มีนะครับ กลับเข้าไปนะครับ ด้วยการวางข้างบนแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็กดดันเข้าไป จะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นแหนบสปริงนะครับ ดันแบบนี้นะครับ จะเป็นสปริงตรงนี้นะ มันไม่ได้ใช้แบบ auto lock นะตรงนี้ กดใช้งานก็ดันแบบนี้นะครับ จากนั้นถ้าเกิดพี่ต้องการจะหักใบ มันจะมีล็อก ซึ่งผมมองว่ารุ่นนี้เลื่อนง่ายนะครับ ง่ายมาก อาจจะง่ายเกินไปต้องระวังนิดนึง พี่จะต้องระวังนะครับ เรื่องของอความอันตรายในการใช้งาน เพราะว่าตัวรางเลื่อนตรงนี้นะครับ กดนิดนึงก็ขยับแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันจะล็อกไม่แน่นมากนะครับ ส่วนการหักใบเนี่ยจะมีลูกศรชี้บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ พร้อมกับร่องที่มี พี่ต้องเลื่อนใบขึ้นมาให้ตรงกับจุดนี้ก่อนนะครับ ไม่นั้นมันจะหักไม่ได้ นะครับ ตามนี้พออยู่ในตำแหน่งปุ๊บ พี่ก็ดันตัว lock bar เนี่ยนะครับ ดันแบบนี้นะครับ ดันขึ้นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมลอง demo ให้ดูก่อนคือแบบนี้นะครับ มันก็จะหักนะ ถ้ามีใบมันจะหัก ผมจะหักใบหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใบมีดใหม่ ผมจะแถมไปให้คุณแอชนะครับ ไม่ต้องกังวล ผมจะแถมใบแบบของดีไปให้แทน เพราะว่าผมหักของคุณแอชเล่นแบบนี้นะครับ จากนั้นพี่ก็หักดันแบบนี้นะครับ นี่คือหักแล้วนะนะครับ ตัวใบมีดก็จะถูก snap คาอยู่ แล้วเวลาผมเทออกเนี่ย ผมก็สามารถจะพับเก็บแล้วก็เทออกมาข้างหน้า จะเห็นว่าใบมีดก็จะถูกหักมาตามตำแหน่งที่เลื่อนนะครับ ทีละข้อนะครับ ตามนี้เนี่ยเลื่อนมาตรง mark ที่มันมีอยู่นะครับ ตามนี้ รุ่นนี้มีปัญหาเรื่องการดันใบไหมในบางจังหวะนะ เราลองมาดูกันว่ามีหรือเปล่านะครับ ใส่สุด เหมือนจะดีกว่ารุ่นก่อนนะครับ ที่รีวิวไปก็คือมันลื่นเลยมันออกเลย แต่บางรุ่นเนี่ยมันดันแล้วมันจะมาชน มันจะไม่ออกต้องคว่ำอย่างนี้แล้วค่อยดันนะครับ นี่ก็เป็น Stanley รุ่นที่มีระบบหักใบอยู่ในด้ามเลยนะครับ ก็หักได้สะดวกใช้งานได้ต่อเนื่องดีนะครับ ผมก็ชอบก็ลองไปดูราคาน่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับดีอยู่นะครับ ตามนี้เลย Stanley Snap off Blade Cutter นะครับ Made in China ลิงก์ราคาใต้คลิป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ย้อนหลังรีวิวใน Stanley d w a l Sharp และก็ Hand Tool บ๊ายบายครับ Hebi out.